รูปมันไปนั้น ก็เจอ ไม่เจอมาวิ่งติดกัน
ไงคือนี่มีเขาผมลูกเขาไหนอย่างเดียวอะสดิ
เป็นเผาเปล่ามันมุดได้มันเหมือนกันเหมือนเดิม ปุ๊บ อะไรเนี่ย
ไหนเอ้ยไอเอ้ยไอนานๆได้ตัวหนึ่ง <laughs> ตัวใหญ่บ่ นานๆได้ตัวอย่างน้อยก็ตัวใหญ่ๆนะ
สวยครับสวย สวย
สวยขนาด
แม่ เต็มถุงเนี่ยพอ
ป่านนี้ยังไม่ได้พอ5ตัวเลยเอาเต็มถุง <laughs> ช่วงนี้ร่อยหรอหมดแล้วเนี่ยนะ <laughs> มัวแต่วิ่งไปที่อื่น
มุดดิน มุดดิน หายากเลย
ฉลาดขึ้นไง
หลาดหมดเลย
วิ่งไปหาไข่ไง
นี้ตอนนั้นเราจะเล่นแบบ
ปลาไม่วิ่งหาไข่
แต่
ต้องหว่านโคมละตัวโคมละตัว10 โคมก็10 ตัว
ไม่ไหว อันนี้มันเหมือนยังไงมันไม่ค่อยชนแต่นะ
ปลาไงก็มองมันเลยว่าติดมอง
ปลาใหญ่กว่ามอง
10 เซนนี่ยังติด ใหญ่ปะล่ะ
สำคัญนะ
นะ โคมละตัวโคมละตัว งานนี้ ปลาร่อยหรอแล้วเนาะ <laughs> เมื่อก่อนปลานี้โอ้โหได้เต็มเลย แค่วงเดียว ล้างขี้ตมพร้อม <laughs> มันจมมันนั่นขี้ตมบ่
ใคร
ไปเราก็วิ่งลง เดินไป
อ้าวบ่เบ้บ่ บ่ได้ โอ้หากินฝืดเคืองแท้
นั่น
นั่น <laughs> ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
<laughs>
ยิ่งมีน้อย
เวลาเอาไว้ขายให้
ยิงโค้มละตัวโค้มละตัวอยู่นะ <laughs> มันนึกว่าปล่อยไหมไป โค้มละตัวโค้มละตัว
เปียกไหม มันมุดดินบ่
แผนกยก <laughs> โบ
ไม่มีเพลงเลยวะ
เอาไม่มาให้จบไปไม่ได้ยก
ปลาช่อน
หรือยังไง
ทำไม
ยุมหัวกันแล้วยุมหัวกันแล้ว
เอาลูกบ้านกันแล้ว ผมเอา4 เซนปล่อยผมเอ้ย6 เซน
ไม่แหละ
เอา6 เซนปล่อย เอามาใช่ไหม
ปีนบนล็อก
เต็ม <laughs>
ไปบ้านไผป่า
อืม
ป่าไผอยู่นี่
เดี๋ยว อะไรวะหวานไผ่
แห่พันตัว <laughs> หวานแหไม่ใช่หวานไม่แตกหวานไม่ไป อ้าวบ่ได้บ่ บ่มีจักตัวบัดนี้
เนี่ย
วันนี้หากินเปิดเครื่องแท้
เป็นไงทีนี้
ซูมไปที่ช่างดิด กำลังเอาข่ายใหม่ลงแล้วนะ6 เซน ปึ๊บหนุ่มๆก็ สาวไป เดี๋ยวเราไปลาก6 เซนกัน ไหน ลงได้บอลงได้บอ ลงมาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว น่ะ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  อุ้ย <laughs> บอกกันหนู
เออปลาแอ่งเนี่ยตรงนั้นน่ะมันเป็นแอ่งมันชอบอยู่
ไม่ได้ตัวใหญ่หมาได้ตัวใหญ่แท้
ไกล
ปลา <laughs> เรียกไปงมเหด้วยกันละ
ไหนสิ
ผูกตรงเนี้ยลุงมาผูกไม่เป็นหรอนี่ว่าจะมาผูกตรงนี้เลยเนี่ยนะ เก็บปลาก่อนลุงบอกจะไปงมเหละ ปลาห้อยไว้ก่อน นั่น ลุงฝากผูกอันนี้ด้วย เก็บปลาก่อน จะไปงม ลุงเก็บปลาก่อนลุงเก็บปลาก่อน
ตัวนี้6 เซน
6 เซนอันนี้6 เซนทางนี้8 เซน แต่บอกจะวันนี้จะกวาดเอาทุกแนว <laughs> ทุกไซส์ ไม่ได้มาตรงนี้นาน
นี่ผมว่าเราว่าได้ตะเพียน มันจะกี่โลวันนี้
ได้พอ5 โลบ่เนาะลุง <laughs> เงียบเชียบปานนี้น่ะนะ ช่างดิดกำลัง นั่นมองแหละนะให้ดูใกล้ๆยายมอง วันนี้มาทั้งลงทั้ง8 เซนลงทั้ง6 เซน วันนี้ช่างดิดบอกได้งบประมาณจากลูกสาว ลูกสาวให้งบประมาณมาลงปลา หาขายซื้อขายมาลงปลา รอ2 หัวเลยนี่
หอยกาบวันนี้ตัวใหญ่
มีแต่หอยเต็มเลย วันนี้กินหอยละมั้งเนี่ยโอ้โห
เลือก
โอ้โห เลือกแบบไหนล่ะ <laughs> เป็นแถวเลย <laughs> นอนนอนนอนบนน้ำอะไรก็จะจับเอา
หมดแล้วเหรอ
<laughs> ทางนู้น ทางนู้นเรียกจะมาหวานทางนี้แหละมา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 หรือยังไง
ฮะ เดี๋ยวเขาไปบีบก่อน
เออ
หมดยางหมดยาง
ตอนนี้ <laughs> หอยหอยหอย โอ้โห อะไรจังขนาดนั้นเดี๋ยวเก็บหอยก่อนวันนี้กินหอยมากๆนี่วันนี้นะ
6 เซน
ร่วงหมดแล้วขอเก็บหอยแป๊บหนึ่งได้ไหม ร่วงลงน้ำหมดแล้ว เก็บหอยก่อนเก็บหอยก่อนนั่นๆนะโอ้โหร่วงลงน้ำนั่นนั่น
บีบแล้วบีบดึงดึงตรงนู้นเนี่ยไหน
<laughs> หาไม่เจอ ตอนงมงมไม่เจอ งมสาวแล้ววะทีนี้
งมปลา
ก็งมงั้นแหละงม
งมเสาเลย
แหแล้วงมสาวเอาสาวเอาก็ติดตรงเผาไง
อืม งบที
โอ้ยงบมีจนแต่หาแหไม่เห็นได้เจ้าของอยากได้แต่แหถัก มันมีแต่แหสารไอ้แหอะไรนะแหโท ปืด เสียงอู้ ได้ไหมล่ะ วานฝนตกวันนี้พอจะได้ไหมปลาไปกิน ยังว่าปลาลอยหลอลอยหลอแล้วหาจน เหนื่อยแล้ว ได้ปลาพอ20 ตัวบ่ แต่เคยได้เต็มกระตักเต็มกระตัก ปีนี้ใกล้จะสงกรานต์แล้วทำไมปลา ปีที่แล้วเยอะแยะเลยช่วงสงกรานต์น้ำลง เราหากันจนตากแดดได้ ปีนี้ร่อยหรอแล้วเห็นไหมแม่โบเบ้ โบเบ้จริงๆโบเบ้จริงๆ อ่ะดุบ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  นายนาย
ตัวคู่
ฮะอะไรตัวผู้
สองตัวคู่หลุดไปตัวนึง
สองตัวคู่หลุดไปตัวหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่ๆ
ได้
บอกสองตัวคู่หลุดไปตัวหนึ่งป๊าด
ใช่ครับ
ได้ทั้งสามตัวตัวใหญ่ๆจะได้ปันกันได้หลุดแล้วหลุดอยู่นี่หลุดอยู่ข้างในหลุดอยู่ข้างนอกมั้ง ก็
อืม
แต่หลุดข้างในก็หวานเหได้แล้ว
เออกล้องเนี่ย
น่าลุ้นอยู่ดักทำไมล่ะคะนั่น สองตัวเลยหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้าโชว์กล้องเลยโชว์กล้องเลย
ตั้ง เกมเลย
นั่นแหละ หนีแต่กล้องอยู่หน้านะ สองตัว งั้น ทีนี้มือกาวจริงๆ <laughs> ติดหนึบ <laughs> วัดอายุ <laughs> วัดอายุที่ความนี่แล้วนะ <laughs> ที่การแกะปลาแล้ว <laughs>
อืม ปล่อยซะนี่
นั่น นั่นพรึดเลย
ไม่
<laughs> ขายใหม่ๆพรึดพลัดพรึดพลัด <laughs> เด็กๆถนอม <laughs> หันหน้าให้หากล้องแน่ หันแต่หลังให้อยู่นี่เลยเนาะ นั่น โชว์จักหน่อยโชว์จักหน่อยบ่ได้บ่นะ หันแต่หลังให้นั่นนะ
นะ
นั่นนั่นนะอีกตัวนึงแล้วโอ้โห นั่นน่ะลุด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  อุ้ยสองตัวติดกันเลย เนี่ยไม่ได้เจอสภาพนี้นานนาน
เฮ้ย3 4
น่าสามตัวอีกต่างหากป้าไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย เฮ้ยนานๆเจอที โชว์สักหน่อยเถอะนานๆเจอทีขออวดหน่อยขออวดหน่อยช่างดิดว่า ตั้งแต่โลหาปลาน้อยนี่ปลาใหญ่นี่ไม่เคยได้เลย <laughs> ช่างดิดว่าอยากกินปลาน้อยก็เลยต้องค่อยๆหาไป เลาะหาจนทั่ว <laughs> ต้องกลับมาหากินปลานิลคือเก่า
กดยากเลย
เลาะหาปลาน้อยแค่2 อาทิตย์
จมมาอยู่นี่
อะ
เหยียบเปล่า
หวานจมอยู่แล้วนี่เบิ่งว่าเตรียมคืนเลย
นั่นเด็รอยเหยียบหรือปลามุด ปลามุดเด็
ปลามุดนั่นน่ะขาวจั่วนั่นน่ะ
ติดแล้วมุด
ติดแล้วมันลากไงปลาติดแล้วลาก
สายเล็กนี่เลย ไม่มองมันเล็กนะมอง6 เซน
ปลาไม่เล็กหรอกปลาใหญ่อยู่เด้นี่นะ
ตัวใหญ่ก็ติดอยู่แต่ว่ามันจะหลุด เอาใส่ไว้ใส่ปลาสลิดด้วย8 เซนหายากปลาสลิดต้อง6 เซนเนี่ย
ไปทางนู้นเนาะที่อาทิตย์ที่แล้วไป ที่สลิดเต็ม ไม่ติดเพราะว่านั่น
โอ้โห
เอาไข่ใหญ่ไปปลาสลิดรอดหมด
ลุงเอาบุหรี่มาให้ยัง
ลุงบอกได้2 ตัว
จับไปดิจับไปดิ จับไปดิเดี๋ยวหลุด
หน้าหลุดแล้ว
มันต้องเอาสูงขึ้น
ได้เหลืออีกตัวบ่
น้ำ โอ้ย จับในน้ำไม่ได้เหรอ ยกให้พ้นน้ำอ่ะ ยกให้พ้นน้ำยกให้พ้นน้ำโอ้ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ตัวใหญ่สุดด้วยโอ้ต้นตัวยังใหญ่ตัวยังใหญ่ <laughs> ตัวนี้เปล่าที่ตาดิทำหลุดนะ
ร้อยเหงือกร้อยเหงือก
ร้อยเงือกไง
โอ้
<laughs> อ้าวไปเร็ว
ปล่อยแล้ว ยัง
ไปบ่เนี่ย
ฮะ
ครับปุ๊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 บ
ยัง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 
ไปเหงือกสิ
ไหนครับเบอร์
อู้
ว่ามันไปหรอวะนะ
<laughs> ปลำ
ไหนหรอ
ไปแล้ว
ไหนหรอวะโอ้โห
โอ้โห
เดินมึงไม่เอาสนใจด้วยใหญ่
เจ้าของไม่วิ่งมา
เห็นเพิ่นกอดไว้ขนาดนั้นบ่คิดว่าจะหลุดแล้วเนาะ
กอดไว้ จะยกเงียกมันแล้วเมื่อกี้น่ะ
ต้องเจ้าของนะวิ่งมาเจ้าของไม่วิ่งมาเนาะ
คนละตัว
ตัวนั้นตัวใหญ่ ที่ลุงจับมาตัวยังใหญ่ตัวละโลได้มั้ง
ใช่ตัวมันจะขาวคนละไม่หางไม่แดง
แม่นขาวจั่วเลยแหละตัวนั้น
เอา8 เซนมาลงสักเหลว
<laughs> ลุงเรียกว่าแปะตรง
แกลาก หนีไปนู่น บอกให้มาทางนี้
โอ้ว่าแม่นมันจะคือเด้อ
8 เซนอยู่นั่นไง ก็นั่นดิ
ว่าแม่นมันจะคือ
ก็นั่นเด็กแกลากหนีไปนู้นกันน่ะ
อันนั้นน่ะอันใหญ่
บอกให้มาทางนี้
เจ้าของก็บอกให้ไปทางนู้นทางนู้น
ก็อยากจะไปทางนู้นเลย แล้วใส่ไว้อยู่มันน่ะ
ใส่อยู่นั่นแหละ
ตัวแอง ไอ้นี่ก็สวยอยู่
มัน11 12
อันนี้ตัวผู้กับตัวเมียเมื่อกี้มันตัวผู้กับตัวเมียมันขาวเหลืองเมื่อกี้เนี่ย
ตัวเมียตัวใหญ่อ่ะ
ขาวไปเลยแหละนี่มันดำๆอยู่นั่น
เนี่ยดู
ตัวขนาดนี้ก็เอา แรงดี โอ้ตัวชมพูอองตองเลย ทั้งวันได้ทีละตัว <laughs> นั่น
สีชมพูสีชมพู
สีชมพู <laughs> นี่
เข้าถุงก่อน
สัมภาระ
น้ำเข้าน้ำเข้า
<laughs> อันนั้นน้ำเข้าสัมภาระหมดนั่นกระมังเขา
โอ้ นี่แหละปล่อยตอนนี้แหละปล่อยตอนนี้แหละ
<laughs>
พันมาตั้งนาน
ใส่มีกระเป๋าพิเศษโดเรมอน <laughs> หมดแล้ววะ หมดแล้ว
ใหญ่แต่หัวหรือเปล่าวะเนี่ย
ปลาอะไรใหญ่แต่หัว
ปลานิล
โอ้ยปลาอวบอ้วนจนจะใหญ่แต่หัวได้ไงไหนดูสิหนึ่งสองสาม
โอ้บายังไม่ได้เลย
นั่น ไม่ได้
อ้าวนี่ได้จับได้อยู่แต่ยังไม่ออก
ลุง
แสดงว่าใหญ่ด้วยเนี่ย
ไปช่วยงมแล้วลุงช่วยงมแล้ว
ใหญ่ไหมเนี่ย โอ
ปาดโอเค
้ ตัวนี้เปล่าปล่อยไปอ่ะ
อ่านมาแล้ว
ตัวสีนี้เลยเนี่ย ไม่อะไรมัน ตัวมงตัวใหม่อะไรสารพัดเลย แยงไอ้ที่เขากั้นมาก่อนนี้เลย
ตัวขนาดนี้แหละที่ลุงปล่อยน่ะ <laughs> ใหญ่กว่านี้ละมั้ง
ที่เขาทำเอาไว้อ่ะ เอาไปทำถุงปลาได้เลยเนี่ย
เรียบร้อย ขึ้นกันแล้วขึ้นกันแล้วเนี่ยได้หลายแต่แน่นน่ะนะ <laughs>
3 ถุงอ่ะ
3 ถุง
อยากคุย โอ้ยขับเราวันนั้นเนาะ ที่ยังไม่รู้มาแก่อะไร
โอ้โอ้ ขอขึ้นก่อน โอ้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 ไม่ไหว อุ้ยอย่างก็มีเต็มไปหมดโอ้ย มา
ไปไปไปขึ้นเลย
โอ้ย สองหนุ่มขึ้นแล้ว
นี่รอยเก็บปลาอะไรอยู่ เก็บกระชอน เขายกยอแล้วเขามีคน
ได้เยอะอยู่นั่นน่ะ
เยอะไงมันเอาไปแล้วคนนึงอ่ะ
จะกองเธอไปทางนู้นหน่อยเดี๋ยว
ไม่โดดหรอก
โดดหาจนหายากหาเย็นจน วันนี้ แบ่งปลาอีกแล้ววันนี้ เทแบ่ง
แบ่งเลยแบ่งเลย
ต้องแบ่งไปเลย
อะไรแล้ว ค่ามองค่าแหก็โลด
<laughs> โอ้ย
ถึงอะไร
ต้องคิดอะไรอย่างนั้นลุงหาด้วยกัน ปาด
สวยๆอยู่นะ ยังไม่ค่อยมีใส่โบเนาะ ใส่
แบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งไม่เป็นหรอกเรานะ
เอาก็ตัวเท่าเท่ากันก็จับปุ๊บจับปุ๊บ ตัวไหนเท่ากันใกล้เคียงกันก็เอาปะ ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วโอ้ย
ตากแดด
นะ ตากแดดเป็นไรหรอกหนาวอยู่ไม่แดดร้อนมากหรอก บายละ เมื่อยวันนี้ได้น้อยแบ่งกันสามคน สามกอง
กองหมดบ่อแล้ว
<laughs> สามกองหมดบ่อแล้วปลาหมดบ่อแล้ว <laughs> ทั้งสะดุ้งทั้ง แหทั้งข่ายทั้งอะไร
ใส่ใหญ่ๆอยู่
ใส่สวยๆอยู่นะ นั่น
สวยสวยสวย
ใส่สวยๆใส่สวยๆเราก็มาทำปลากัน